ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาอัปเดตอะโวคาโดแฮสต้นเตี้ยนะครับ ที่ปลูกไว้ในสวนของผมเองนะครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์การค้าของโลก แต่บางคนถามผมว่าอาจารย์แฮสได้ปลูก ได้ไหมที่ พื้นราบอากาศร้อนนะครับ ต้นนี้ผมก็ผสมเกสรด้วยมือนะครับ ช่วยเขานะครับ ก็มีความสมบูรณ์นะครับ เขาก็จับลูกได้ดีนะครับแฮสนะครับ เพียงแต่ว่า ดินเราต้องวัดค่าว่าดินนั้นเป็นค่า pH เท่าไหร่นะครับ ความเป็นกรดของดินมากไหมนะครับ เราให้อาหารสมบูรณ์ไหมนะครับ ผมก็ให้ ปุ๋ยเล็กน้อยนะครับ ก็ให้ยิปซัมโดโลไมต์นะครับ 1-2 กำมือว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ ก็ให้น้ำหมักปลานะครับ ประมาณ 10-20 ซีซี บัวรดน้ำ10 ลิตรนะครับนหยอดนะครับ แต่รู้สึกว่าใบเขาเพิ่งแตกใหม่นะครับ เพราะแมง กินใบเยอะนะครับ ผมก็ฉีดทางใบมั่งนะครับโคแซมโบลอนนะครับ ช่วงที่ดอกเขาตูมอยู่นะครับ แต่จริงแฮเขาก็ติดลูกง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าเราดูแลเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ในลูกเขาก็สมบูรณ์นะครับ ไม่ร่วงนะครับ แฮสนะครับ เมื่อวานนี้เอาอุณหภูมิ41 องศานะครับ น้องเขาก็อยู่ได้นะครับ ครับลูกนี้นะครับ ผมก็ไม่คาดหวังอะไร แต่ว่าก็โอเคนะครับให้น้องเขาจับลูกได้นะครับ ส่วนต้นพันธุ์ที่ไร่ประณิตาก็พันธุ์นี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็จะอัปเดตในเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์อะโวคาโดจากไร่ประณิตานะครับ ก็พิกัดสวนก็อยู่อำเภอพนานิคมสกลนครนะครับ เบอร์โทรก็ 0898419155 นะครับ การให้น้ำก็ประมาณ 2-3 วันครั้งหนึ่งนะครับ เราดูดินที่ในโคนชื้นไหมนะครับ ดินนะครับ สงสัยอะไรก็ทักมาที่เพจไร่ประณิตาหรือเบอร์โทรผมนะครับ 08984195 นะครับ บางคนก็ทำไม่ค่อยติดลูกนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ